สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ ล่าสุดช่วงเย็นวันนี้ครับ น้ำในแม่น้ำน่านคุณผู้ชมเนี่ยฮะปริ่มขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สีแดงขุ่นคลักเลยทีเดียว
ค่ะ
คุณผู้ชม วันนี้เนี่ยนะครับ น้ำในแม่น้ำน่าน ปรากฏว่าได้ไหลทะลักเข้าไปท่วมเขตเศรษฐกิจกลางเมืองนะครับ ถึงแม้ว่าทางเทศบาลเมืองน่านจะมีการวางแนวป้องกันนะครับ แล้วก็เร่งสูบระบายน้ำออกไปแล้วก็ตาม แต่ว่ามวลน้ำที่ไหลมาจากอำเภอทางตอนเหนือนั้นมีมากนะครับทำให้ คุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะมีการตั้งกระสอบทราย
อืม
มีการตั้งเครื่องสูบน้ำพอสูบออกไปเสร็จปุ๊บ ปริมาณน้ำที่อยู่ในแม่น้ำที่มีการส่งออกไปครับ มันก็สูงพอๆกับที่อยู่ในเมือง ดังนั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไร จึงเกิดเป็นภาพแบบนี้
ค่ะ
บริเวณเขตพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ถนนทุกสายบริเวณตลาดราชพัสดุ ระดับน้ำท่วมสูงกว่า 50 เซนติเมตรแล้ว แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องเร่งขนย้ายสินค้ากันจ้าละวันนะครับ โดยเฉพาะ บรรดาร้านที่ขายเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ รถจักรยานยนต์เหล่านี้โดนน้ำไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็ต้องเคลื่อนย้ายออกไปไว้ในที่ปลอดภัยเป็นการด่วน ทางด้านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านสั่งการลงพื้นที่นะครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการบรรดาร้านค้าต่างๆ แล้วก็มีการประสานขอกำลังพลจากกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 นะครับนำรถบรรทุกขนาดใหญ่ พร้อมทั้งเรือยางนำไปช่วยเหลืออพยพพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำเอามาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย เพราะตอนนี้ประเมินกันแล้วนะครับว่า ระดับน้ำจะเพิ่มสูงสุดในเวลา 20 นาฬิกาคืนนี้
อืม
ก็ใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ 18 นาฬิกาอีกชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องห่วงความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับแรกครับ